สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ สบายดียามค่ำพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเปิดกล่องสั่งของมาจาก
กล่องเล็ก
ฮะ
กล่องเล็กๆ แต่ราคาไม่เล็ก
สั่งของมาจากฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
สั่งจากลาซาด้า
แม่น
กล่องเล็กๆ แต่ราคาไม่เล็กพี่น้องเอ้ย
อ่ะ มันกล่อง
และก็ขาดไม่ได้ ขาดเมื่อไหร่ ขาดเมื่อไหร่ ไม่ไหวเลยนะ
ขาดอย่างอื่นขาดได้ แต่ว่าขาด
ตัวนี้ขาดไม่ได้
ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิดพอดีเลย ก็เลยสิมาเปิดกล่องแกะให้เพิ่นเบิ่ง
กล่องน้อยบ่แม่นอันนี้นะ
เดี๋ยวดู
กล่องเล็กๆ แต่ราคานี่บ่เล็กนำพี่น้องเอ้ย
ราคา 3,300 3,300 กว่าบาทนี่แหละ
แต่ว่าก็สิได้กินเป็นเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
จักกล่องวะ
ไม่เล็กนะ
ตรงปกอยู่
ไม่เล็กนะ วาย
โอ้ย ถืกมาห้ามบ่
อุ้ย
ไม่เล็กนะ
ปาดโธ่
กล่องใหญ่สี่กล่องพี่น้องเอ้ย นี่ รูโกซอย สี่กล่องใหญ่เลย
รูโกซอย อ้าว โหนเขาเงินนะเช้าขึ้นมา
ตัวนี้ถืก ตัวนี้ถืกเปิด
ฮะ
ตัวนี้ถืกเปิด
เขาเปิดเบิ่งบ่ อ้าว ครบอยู่
ยังอยู่
โอ้ย ใจหายเบิด ยังเหลือจักถุง
มีถุงหนึ่ง
ว้าว ดี
มีถุงเดียว
ๆ บ้า สิมาลักขนมลูกข่อยบ่ได้ เออ เขาเปิดเบิ่งเนาะ เขาตรวจกับอันนั้นดอก คันมันหายก็ โอ้ย ใจหายเลยเว้ย ใจหายเลย ดูครบอยู่พี่น้องจ๋า
หาหน้ามา โอ้ย
ลองลูกเด้อ
ขึ้น ขึ้น สักขึ้น เอานี่ออกซะ
อยู่ได้เป็นเดือนปลายพู้นแหละนี่
สี่กล่อง
เดือนหนึ่งกับครึ่งนั่นแหละ ก็สิได้ลองเบิ่ง
เร็ว ขึ้น ขึ้น ขึ้นเร็ว
เพราะว่า
ขึ้น ขึ้น มา
8 ออนซ์นี่เฮาส่งอยู่ที่ห้าบ่วงพี่น้องเอ้ย
นั่ง นั่ง
นั่งลง
หานี่เด้
แก รถไฟ รถไฟ นั่ง นั่ง นั่ง
แกบ่ได้
นั่งแล้ว นั่งแล้ว นั่ง
เพิ่นกินนมตัวนี้น่ะ ไคแน่ รู้สึกว่าเบ่งๆ ขึ้นมาแน่ ก็มีสารอาหารหลายอย่างเนาะ ที่เด็กน้อยต้องการ
กินสูตรได้ก็สั่งแต่ไทย อยู่ลาวบ่มีขาย
บ่มีขายพี่น้อง อยู่นี่ อยู่ลาวบ่มี หาเบิดทั่ว
คันว่ากินแลคตาซอยก็สั่งอยู่ไทย กินอันนี้ไคแน่ได้ อันได้
เป็นนมถั่วเหลืองเนาะจ้ะพี่น้อง สูตร 3 เพิ่นกินนะ นี่เด้
ของเขาอีก
ตัวแกนี่ก็เตรียมมันเลยตัวนี้ นอกนั้นก็เอาลงกล่องไว้โลด
มา
ก็สิย่อเองเพิ่นปะลุงเอ้ยอ่ะย่อย่อย่
ย่อได้บ่ย่อมา
อย่อย่อย่อคือไปใส่ลัง
ย่อย่อ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโซซัดโซเซเด
2 โล้ปลายบ่ได้นี่ย่อได้ซื้อได้2 โลปลาย
น้ำหนัก
2 โลปลายกล่องหนึ่ง
1,600 กรัม 1,600 กรัมไหมคะเนี่ย เก่งได้มาหาแม่เนาะแม่ผม บ่มีความอันท้อถอยเลย
กินกินนมมันนี่แล้วแข็งแรงแล้วจ้า
แข็งแรงบ่มาหากินนมอันนี้บ่มาหามากินนมอันนี้บ่
มึงดูขอสั่งให้เต็มสุดใจเลย
คันแม่นเฮาสั่งหน่อยมันก็
มันบ่คุ้ม
มันบ่คุ้มหั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่คุ้มเพราะว่ามันเบิดไวก็ได้สั่งอีกเขาก็เลยจัดชุดใหญ่เลย
ชุดนี้แล้วคือว่าจัดจะหนักจะเต็มเรื่องนมเพิ่น
ขาดบ่ได้เด้
แม่น
เราต้องสำรองไว้อย่างเดียวแต่ขาดแล้วคือจบเลย
กินนม นมแม่ก็กินได้9 เดือน10 เดือนนี่แหละพี่น้องนมแม่ ก็ยังคายอยู่ได้นะยังประหยัดต้นทุนไป ประหยัดเงินไปหลายเติบ บันเบิดอายุมันบ่
เอาไว้นะครับเนาะ
อันน่ะจ้าป้อนลงกล่องนี่ไว้ไปให้หมอ
เบิดแล้วได้อนะเนาะ
ไปเอาหมกโม่มาพากินยามแลงกับเขา เขาได้วิธีเบิ่งหมกโม่มาใหม่คันแบบนี้หวาน คันตามันใหญ่ๆในก้นน่ะมัน บหวาน ขอบคุณครับก่อน
เอาเบิ่ง
โผด จักความคือยังนี่ลูกชายก็ได้ ชุบแล้วบ่ชุบ
ปาดบักโม่พี่น้องเอ้ย
ขอมึงดู ได้หน่อยสุดท้าย โผดน่าหูจักไปขอกะขอ
ขอไม้ขอไม้มันสุกหรือบ่สุก
ชุบแล้วบ่ชุบ โผ
<laughs>
ด
อันนี้ให้อันนี้เห็นอันนี้เห็นอันนี้ด้วย
เก่ง
เห็นอันนี้ได้นะ
สบายดีปะลุงก่อนสบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
มาหาสบายดีปะลุง
ถูก่อนแล้วถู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 ปลาลุงก่อนแล้ว
ขอซุป
ชุกคักอีหลีเนาะล่ะจ้า
สุกจนมันสิเน่าพู้นแหล้วมันสุกเกิน
บ่นะ
จะเบิ่งถาใจมันใจมันน่ะควงเลยแหละ
เป็นหมวก
เนี่ย
กบห้องคอฝนแหละ
กบก็ขอพ้นลายมือแล้วพี่น้องบ่ตกก็บ่ กบมันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่แสดงว่า
เขาว่าฝนสิตกเริ่มแต่วันที่4หาวันที่7ทางอื่นก็ตกหลายๆพี่น้อง
ตบมือ โหมันสิตกแห้งมื้อวันพฤหัสพู้น โอ้
หมวกกิน
โอ้ยจะไปเดมาอะไรนี่จ้ะ อ๋อ
ป้าจะสุกคักอีหลีเนาะ
คุกขักอะไรดิ
โหเรื่องมันจะสิสุกละ
บ่ ได้อยู่
อะไรยุสันนี่
โอ้ จับลูกไว้เด้อ
เอาหนา
กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้เลย บ่กินกระซังลูกบ่กินกระซัง บ่กินบ่กิน
ไปกินจักหน่อย
บ่กินซังบ่กินกระซัง
นี่นี่กินได้หนึ่งนี่
กินหมูปลาลุงเลยมาเด้อกินหมูน้ำกัน
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อันนี้ก็ฮะ
โอ้ยเนาะแดงเลย
เราเสียในมันไหวบ่ได้ได้ในมัน
โอ้โห
ซื้อพันธุ์มันเนาะ
จังไดอันนี้มันหน่วยใหญ่ดี
เดี๋ยวกี่ปู
โอ้ยเนาะ
ขางขอกหน่วยดีนะ มันจะกินได้ไหม
อืม
พี่ฮะพี่
อืมอืมอืมก็มันบ่มี มันห่อนเนาะมันโม่กันนะ
ต้องเอาไปแช่เย็นก่อน เอาไปแช่เย็น
แค่บินตัวคนเจ้าของลุง มาใส่ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้
ไม่เอามาหุงไปเลย โอ้
แช่เย็นก่อน
โหบอพนัง
ตักแนวกินมากินก่อน โอเคได้มันบุเย็น
คนก็สิมาพอพป้าดอะเนาะผู้ โอ้คนหน่วยอยู่เนาะ ข้ามข้ามเขาในละรถงานก็เข้าร่วงก็ ลูกชายแบบไม่ทับ มันตกลงมาบอกโคมจะจังแตกมา
มันดึงสายสามมันก็ลงมาทางโค้งเงินเชียงโค้ง
อืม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  เปลือกมัน พอเลิกกินเบอร์รี่เด้อพอเด้อ
มือใหญ่คือให้
อืม มันถมมันทุยเป็นเบิดได้มั้งฮะ
กันนะว่าทมเดินในบักคำนะ เขาก็ทมแหละ
นี่ก็กินไปสักก่อนเอา
โหดโหด กินลูก ไม่ใช่อยากเอาไปกินบางอย่างลูก
มันไม่เอา
เนื้อสัตว์ ทีเดียว
ฟังคือเรียกว่าเอาสะคือ
แกงใหม่บ่
แกงใหม่นี่
พ้นจะมาได้ เอาเว้นพ้นบ่ ใหม่บ่
ครบแล้ว
อืม อืม เฮ้ยลูก อืม อืมเรากินแต่บิ่งเดียวแล้วเป็นไงก็พอ ถูกปะลูกนะ
น่ะที่แม่ลูก นี่ขาวแรงเด้อพี่น้อง
มันเห็นนะ
เพื่อจะไปจับเองเถอะ จับจับ โอ้หิวข้าวป่ะนะ พังดูพังดูเสียงยัง
เออ ยังไงนะ
ไปแล้ว หาเก็บยังไหวก่อนเด้อบัดนี้ ถุงเหี่ยวนี่ เอามอนเขาไว้เอานมเขาไว้เจ๊ ไปกินข้าวน้ำพอไปฝาน้ำรถนะซะ โยนเขาในก่อน ตกงามๆเด้อตกมากันเนาะ ตกงามๆบ่ลงบ่ยัง
อืมเขาจะเอาลงเหรอ จะเอาลงกับโป๊ะมาละ ลงมาที่เนาะลูก
อยากได้ตู้เสื้อผ้าก็บ่ได้จับเสื้อ บ่เห็นที่แต่เขามาขายที่นอน
เขาไปใส่กินหมดกันเด้อ
ใจเย็นไว้บ่ ไป พอกันใหม่ เด้อพี่น้องขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อที่มาเบิ่งมาชม
สวัสดีพี่น้อง
ย่อเขาใบแจพุ่นนั่นซะ
เอาใส่ส่งฟิต
อืมแช่ไว้เออ